คุณมันขั้นเทพอยู่แล้ว ตัวคุณเองนะคะ ขั้นเทพในสายตาผู้อื่น เรื่องอะไรตัวคุณมีโดดเด่น และเป็นขั้นเทพในเรื่องอะไร ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์นะคะ ช่วยชี้นำและบอกทุกท่านทีว่าจุดเด่นความเป็นขั้นเทพของคุณในสายตาผู้อื่นคืออะไรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้วยกันพร้อมๆกันเลยไพ่ใบที่หนึ่งคุณได้กำเนิดเกิดใหม่แล้วนะ ไม่รู้ว่าในอดีตคุณเจออะไรมานะคะ เจอเรื่อง ทุกข์เจอเรื่องผิดหวัง เจอคนทำร้ายจิตใจ เจอคนหลอกลวง ผิดหวังเรื่องอะไรมา คุณจะได้กำเนิดเกิดใหม่ เป็นคุณคนใหม่ที่ดีกว่าเดิม ได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ อย่ากลัวที่จะเริ่มต้นใหม่นะคะ จงกลัวที่จะอยู่ตรงจุดเดิมเหอะ ถ้ามันไม่ดีขึ้น อย่าอยู่ค่ะ ต้องเริ่มต้นใหม่นะ อยู่ที่เดิม คุณก็เป็นได้แค่เนี้ย นะคะ แค่ไหน แค่นี้แต่คุณไปได้มากกว่านี้ ความสำเร็จ ความสำเร็จนะ คุณจะกำเนิดเกิดใหม่มีความสำเร็จ คุณทำอะไรจะประสบผลสำเร็จ ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะเนี่ย เห็นไหมให้การช่วยเหลือ และอยู่เบื้องหลังคุณอยู่เสมอ คุณทำอะไรตอนนี้เข้าตากรรมการ นะคะ คุณจะสำเร็จในทุกๆอย่าง ด้วยความพยายามและอดทนของคุณเองไพ่ใบนี้บ่งบอกว่าทุกอย่างนะคะ คุณเป็นคนขั้นเทพในเรื่องความอดทน เข้มแข็ง พยายามนิ่งได้รอเป็นผู้หญิงคนนี้นะ เป็นผู้หญิงที่ไม่ได้ใส่เสื้อผ้าเนาะนั่งอยู่บน หนามนะคะ แล้วก็ดัดแขนไปข้างหลังด้วยอะ่ะ เป็นอะไรที่แบบว่าเหมือนทำสมาธิแบบขั้นเทพมากๆอะ่ะ เป็นคนที่ โอ้โหมีความอดทนและพยายามสูงมากๆ เหมือนคุณนะอดทนที่จะฝึกและละทิ้งตัวตนเก่าของคุณ คุณจะเป็นคนใหม่ที่กำเนิดเกิดใหม่อันเนี้ย แล้วคุณนะจะเป็นอะไรที่แบบว่าเซอร์ไพรส์สำหรับทุกคนมาก คุณคนใหม่ตัวตนใหม่ของคุณนะคะ คุณคนเก่าอ่ะ คุณทิ้งไปแล้วล่ะ คุณกระเทาะ อีโก้อัตตาตัวตนเก่าคุณทิ้งไปหมดแล้วนะคะ คุณเป็นคนใหม่ที่ขั้นเทพมากๆอ่ะ ความอดทนความพยายาม คุณจะได้รับความสำเร็จนะคะ ในทุกอย่างที่คุณทำอย่างแน่นอนเลย เดี๋ยวเรื่องอะไรอีก เหมือนคุณเคยมีความสัมพันธ์ที่แบบว่าอาจจะเป็นถ้าเป็นเรื่องความรักนะ ก็ความสัมพันธ์ที่ตัดกันไม่ขาด รักสามเศร้าเราสามคนอะไรประมาณเนี้ย แต่คุณเลือกที่จะละทิ้งนะคะ เลือกที่จะไม่เอาแล้วนะ แล้วก็เลือกที่จะกำเนิดเกิดใหม่เป็นคุณคนใหม่ที่จะประสบความสำเร็จในทุกๆด้าน ถ้าเป็นคนที่มีพันธะในเรื่องเพื่อนหรือคนที่แบบว่ายังเคลียร์กันไม่จบ ไม่ว่าจะเป็นกิจการหรือว่าเรื่องอะไรก็ช่างค่ะ มันเป็นพันธะที่คุณยังมีอยู่อ่ะ คุณจะแกะมันออกจากคุณได้นะเนี่ย คุณจะทุบออกได้ ทุบกำแพงออกได้ เหมือนว่าคุณยังติดพันบางพลังงานนะ ยังออกมาไม่ได้กำลังใช้ความพยายามอยู่แต่ยังออกไม่ได้ แต่คุณจะออกได้ในเร็วๆนี้นะคะ ความสัมพันธ์ที่ toxic พื้นที่ที่ไม่ปลอดภัยกับคุณน่ะ สิ่งใดที่ฉุดรั้งเหนี่ยวรั้งความเจริญคุณไว้คุณจะออกมาได้ คุณจะทุบกำแพงในใจของคุณ คุณอาจจะคิดว่าจุดที่คุณอยู่มันคือ safe zone มันคือความปลอดภัย แต่ตุ๊กจะบอกเลยว่า คุณอยู่ตรงนั้นมากี่ปีแล้วอะ คุณมีความเจริญก้าวหน้าหรือไม่ ตอนนี้คุณอายุเท่าไหร่แล้วคะ ถ้าคุณอายุ 40 ขึ้นนะ แล้วคุณยังเป็น อันนี้ตุ๊กไม่ได้ดูถูกนะ คุณยังเป็นพนักงานอยู่อะแล้วคราวนี้เศรษฐกิจอะมันจะย่ำแย่ลงเรื่อยๆ คุณยังไม่พัฒนาหาตัวเองเพื่อจะหาสิ่งใหม่ๆนะคะ ไม่ทำอาชีพเพิ่มนะ อันนี้ไม่รวมถึง ไม่รวมถึงข้าราชการนะ เป็นอาชีพที่มั่นคงอย่างแน่นอนนะคะ ตุ๊กหมายถึงอาชีพบางอาชีพที่เป็นพนักงานบริษัท หรือพนักงานที่แบบว่าเป็นลูกจ้าง เศรษฐกิจแย่ๆก็จะอาจจะมีการปลดพนักงานนะคะ ถ้าคุณยังยึดติดอยู่ที่ว่าทำงานนี้มันมั่นคง กินเงินเดือนมั่นคง คุณอาจจะเจอเรื่องเซอร์ไพรส์ก็ได้นะปลดพนักงานเร่งด่วน เพราะช่วงเนี้ย เหมือนจะมี ข่าวมาแล้วอะหลายๆบริษัทนะคะ ขอให้คุณนะจงเดินออกจากจุดเก่าความคิดเก่าๆเป็นคุณคนใหม่กำเนิดเกิดขึ้นใหม่นะคะ ความสัมพันธ์อะไรที่เหนี่ยวรั้งคุณอยู่อะคุณอยู่มาหลายปีแล้วมันยังทำให้คุณเจริญรุ่งเรืองไม่ได้เลยอะ คุณจงออกมานะคะ ทุบกำแพงออกมานะแล้วเดินออกมาคุณจะประสบผลสำเร็จ บางครั้งสิ่งที่คุณอยู่ด้วยนะคะแล้วไม่ส่งเสริมให้คุณเจริญนะคุณจะเหนี่ยวรั้งไว้ทำไมเอ่ยเนาะออกมาเหอะคุณเป็นคนที่มีความสามารถเป็นคนที่เก่งมากๆเป็นคนที่มีความพยายามนะคะจากไพ่ใบเนี้ย ถอยทุบกำแพงในใจนะคะเนี่ย คุณมันขั้นเทพอยู่แล้วเรื่องความเก่ง คุณต้องทำได้แค่คุณทิ้งสิ่งที่เหนี่ยวรั้งคุณให้ได้นะคะโอ้โห คุณเป็นคนที่สวยหล่อมากนะเอาจริงๆมีคนลุ่มหลงคุณด้วยนะขั้นเทพของคุณอีกอย่างหนึ่งก็คือกายภาพของคุณน่ะ โอ้โหทำให้ผู้คนหลงไหลอ่ะ จริงๆนะไพ่ขึ้นแบบในเรื่องความ กายภาพความอดทนความมีเสน่ห์ของคุณนะคะแต่คุณก็เป็นคนหนึ่งที่อยู่ในศีลธรรมที่ดีมากๆเลยนะไม่นอกลู่นอกทางอ่ะคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มีคนเข้าหาคุณเยอะแต่คุณก็เลือกที่จะแบบไม่สนใจนะคะถ้าคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วตุ๊กเชื่อเลย ไม่นอกลู่นอกทางแน่นอนนะคะ เหมือนมีคนคิดถึงคุณด้วยนะ มีคนแอบส่องแอบมองคุณด้วยนะกลางคืนนะ คุณมันทรงเสน่ห์คุณมันสวยหล่อเขามองว่าคุณเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากๆเลยนะ เป็นคุณคนใหม่ที่ทุบกำแพงออกได้แล้วอะแล้วเปลี่ยนแปลงตัวเองไปสู่ความสำเร็จนะคะ เขามีคนแอบส่องแอบมองคุณนะวาดฝันอนาคตไปกับคุณด้วยนะ คนที่มาดูนะเขามองคุณแล้วเขามองว่าคุณแบบโอ้ขั้นเทพมากๆ เปลี่ยนแปลงตัวเองไปได้เยอะมากๆ อาจจะเปลี่ยนแปลงทั้งนิสัยใจคอนะคะ แล้วก็รูปลักษณ์การแต่งตัวพัฒนา คุณอาจจะได้เปลี่ยนงานไปทำงานที่ดีขึ้น บางผู้บางคนนะ ได้เป็นเจ้าของกิจการ ได้ทำงานเพิ่มนะคะ เศรษฐกิจแบบนี้นะ ถ้าเป็นลูกน้องอยู่หรือว่าทำงานอย่างเดียว ต้องทำงานเพิ่มนะคะ ต้องทำเพิ่มเผื่อเอาไว้วันใดวันหนึ่งโดนปลดกระทันหัน จะได้ไม่ after shock เนาะ คุณจะมีกัลยาณมิตรที่ดีนะคะ เพื่อนที่ดี คุณจะทำอะไรก็จะมีคนให้ความร่วมมือของคุณเสมอ คุณจะมีคู่ครองที่ดี คุณจะมีคนดีๆเข้ามา คนที่รอรักแท้คุณจะเจอรักแท้นะ จะเจอคนที่จริงใจกับคุณ คนที่มีครอบครัวอยู่แล้วก็จะรักกันหวานชื่นนะคะสำหรับผู้ที่เห็นไพ่เนี้ย คุณจะมีแบบจะมีความสุขอะชีวิตต่อจากนี้ไป ถ้าตรงเนี้ย ถ้าตอนที่คุณอยู่ตอนเนี้ย อะไรที่เหนี่ยวรั้งคุณแล้วมันไม่ใช่อ่ะ คุณปล่อยไปเหอะ ถ้าคุณปล่อยไปคุณจะเจอคนใหม่ที่ดีกว่าเดิม อย่าให้อะไรมาเหนี่ยวรั้งคุณนะคะ ทลายกำแพงไปตรงนั้นไม่ใช่ safe zone ตรงนั้นมันแค่ความเคยชิน คุณเคยชินกับการตกนรกอ่ะ คุณก็เลยคิดว่านรกนั้นน่ะมันเป็น safe zone นรกมันก็คือนรกค่ะ แค่คุณทุบกำแพงแล้วออกไปคุณจะรู้ว่าสวรรค์มันเป็นยังไง ความเจริญเป็นยังไงนะ ใช้ความขั้นเทพ ความขยัน ความเก่งของคุณ ความพยายามหมั่นเพียร ความอดทน คุณจะได้ดีในภายหน้านะคะ ถ้าคุณยังอยู่ที่เดิมอ่ะ คุณจะไม่ได้ ไม่มีโอกาสได้รับ ไม่รู้จักคำว่าเจริญรุ่งเรือง คุณจะรู้จักแต่คำว่า อยู่กับที่ถึงขั้นตกต่ำเมื่ออายุคุณเยอะขึ้น คุณไม่ได้พัฒนาตัวเอง ไม่ได้ไขว่คว้าหาความรู้เติมเต็มนะคะ คุณก็จะเจอแต่อะไรเดิมๆ คุณจะไม่เจอคู่แท้ที่ดีกว่าเดิมเลยนะ ก้าวข้ามผ่านกำแพงนะคะ คุณมันขั้นเทพอยู่แล้วแหละ คุณทำได้ จงเชื่อมั่นในศักยภาพของคุณนะคะ บาดแผลในอดีตน่ะ มันอาจจะเจ็บช้ำ แผลเนี่ยนะ ถึงดึงมีดออกมันก็ไม่หาย มันก็มีแผลเป็น เพราะฉะนั้นนะคุณอย่าเอาแผลเป็นนะคะ มาตอกย้ำความกลัวความไม่กล้าของคุณ คุณจึงดูแผลเป็นแล้วเอามาเป็นแรงบันดาลใจ เจ็บแล้วต้องจำ ล้มแล้วต้องลุกนะคะ แล้วเดินออกมาซะ ตรงไหนมันไม่ใช่อ่ะ มันถ่วงความเจริญคุณน่ะ ถ้ามันใช่มันใช่นานละ มันไม่มาดึงคุณอยู่เป็นสิบสิบปี บางคนจมอยู่กับทุกข์เป็นสิบสิบปีไม่ยอมออกมา แล้วถ้าคุณออกมานะ โอ้โห การเงินค่ะ กดกระดิ่งให้เลย คุณจะเป็นคนหนึ่งนะที่ขั้นเทพในเรื่องการหาเงินเก่งมากๆ คุณหยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทอง เมื่อคุณหลุดพ้นออกมาจากสิ่งที่ toxic นะคะ สิ่งที่มันเหนี่ยวรั้งคุณน่ะ เหมือนเป็นเจ้ากรรมนายเวรที่เหนี่ยวรั้งคุณทำอะไรก็ไม่เจริญทำอะไรก็ไม่รุ่งสักทีนะ ถ้าคุณเดินออกมาจากจุดเก่านะคะ สิ่งที่เหนี่ยวรั้งสิ่งที่คุณคิดว่าเออตรงนี้แหละมันเป็นอะไรที่แบบว่า safe zone อะจริงๆมันไม่ใช่ safe zone มันเป็นนรกนะคะก้าวขึ้นมาให้ได้ โอกาสอยู่ข้างหน้าความสุขความร่ำรวยอยู่ข้างหน้า คุณจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองขั้นเทพในเรื่องการหาเงิน โอกาสในการหาเงินคุณมาแล้วอะโอกาสจะได้พัฒนาตัวเองเปลี่ยนแปลงตัวเองไปสู่สังคมที่ดีกว่าเดิมนะ ผู้คนที่ดีกว่าเดิมอย่างแน่นอน จงเข้มแข็งตรงไหนไม่ใช่ก้าวเดินออกมาซะ แล้วคุณจะพบสิ่งที่ดี เงินทองมากองอยู่ตรงหน้าคุณแล้ว ไม่รับหรอคะ รับสินะ บ๊ายบาย